สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพิเศษเป็นคลิปพิเศษ เป็นคลิปส่องส่องคนรักเก่า How are you เรามาดูกันส่องเล่นๆแล้วกันนะคะส่องขำๆแล้วกันส่องเป็นเล่นๆนะคะ จะส่องให้ทุกเดือนอ่า ประจำเดือน ประจำเดือนกันยาเนาะโอเคไหมอ่ามา คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่เลิกลากันไปแล้ว เราไปส่องเขาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เราเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงบ้าง เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีความสุขดีไหม เขาคิดถึงเราไหม เขาอยากกลับมาหาเราบ้างไหม ประมาณนั้น ประมาณนั้น อ่ะ ธาตุแรกค่ะ มากันที่ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นะจ๊ะ มา ส่องคนรักเก่า How are you อ่ะ เดี๋ยวดูคุณซิคุณเป็นยังไงไฟนะตอนนี้จ๊ะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ เจ็ดดาบทำอะไรรับๆร่อๆจ๊ะ เริ่มทำอะไรที่มัน น้อยใจกับใครบางคน นิ่งเฉย ไม่ไว้ใจ อ่ะ คุณเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอเค คุณไปส่องเขาอยู่เหรอ ไปแอบส่องเขาตาถลนแล้วมั้ง ไปแอบสืบแอบส่องพฤติกรรมของเขาเหรอคะ ไพ่ใบแรกของคุณ เจ็ดดาบ สถานการณ์ของคุณนะตอนนี้มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใคร หรือว่าตัวคุณเองไม่ไม่น่าจะไว้เนื้อเชื่อใจได้ เออ อาจจะทำอะไรลับหลังคนอื่น อาจจะทำอะไรรับๆร่อๆหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่ คิดอย่างหนึ่งแสดงออกไปอย่างหนึ่งคิดอย่างพูดอย่างคิดอย่างทำอย่างเอออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะมีคนมาทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับคุณหรือแบบเราไม่คาดคิดว่าเขาจะทำหรือเปล่า เกิดเรื่องในชีวิตของคุณที่มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นประมาณนั้นนะคะ อดีตที่ผ่านมามีความน้อยอกน้อยใจใครบางคน มีความน้อยอกน้อยใจนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ Queen of Cup ลักษณะของ Queen ผู้นี้ Queen ถือถ้วย รู้สึกกังวลใจไม่แน่ใจ น้อยใจคิดมากเซนซิทีฟสูงกับบางเรื่องที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานมีคุณอาจจะเกิดการทะเลาะกับใครสักคน อาจจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้ หรือเกิดการทะเลาะกับใครสักคน ซึ่งมันเราคิดไปเองเขาคิดอย่างเราคิดอย่าง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความคิดเห็นที่มันดูแล้วมัน มันเขาเราทำอย่างหนึ่งเขาเข้าใจไปอย่างอะไรประมาณนี้ กับคนคนนี้ไม่ Queen Queen of Wands กับคนนี้ผู้หญิงที่เป็นม่ายก็ได้ไม่เป็นม่ายก็ได้ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเซนส์ดี เป็นคนมีความมุ่งมั่นกับชีวิต ผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้นะคะ คุณทำยังไงได้ คุณได้แต่เป็น The Hermit น่ะ ได้แต่นิ่งเฉย บางครั้งอยากตอบรับ บางครั้งก็พยายามที่จะหาทางออกให้กับความรู้สึกเหล่านี้นะคะ ระวังการทะเลาะด้วย ความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยบอกแล้ว ความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันในภายใน คุณไปแอบสืบแอบส่องพฤติกรรมของใครมาคะ ไปเฝ้าดูใครเข้ามาส่องจนตาถลนแล้วมั้ง ถ้าคุณไม่ส่องเขาเขาก็ส่องคุณแหละประมาณนั้น อ่า The Empress คนนี้ คุณอาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับอะไร กับงาน อืม กับงานหรืออาจจะร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่าประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วไงต่อคุณเป็นยังไงอีก The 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 High Priestess มีความลับเยอะเหรอจ๊ะ มีความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ ไม่สามารถบอกใครได้ หรืออารมณ์ช่วงนี้อารมณ์วูบวาบวูบวาบวูบวาบขึ้นขึ้นลงลง เป็นอารมณ์ที่ไม่คงที่สักเท่าไหร่ รู้สึกถึงความหงุดหงิด เอ่อ อาจจะมีใครบางคนที่มีบทบาทหรืออิทธิพลกับจิตใจของคุณ ทำให้คุณต้องหงุดหงิด เพราะคนคนนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ซ่อนอะไรไว้จ๊ะ ซ่อนความรักในความลับหรือเปล่า หรือคุณเป็นคนมีความลับเยอะประมาณนั้นไฟ แล้วไงต่อสิ The Devil จ้า <laughs> ไพ่ที่ไม่อยากให้ปรากฏ แต่มันก็ปรากฏอยู่เรื่อยๆ <coughs> ยึดติดอยู่บางสิ่งบางอย่างใจของคุณกำลังลุ่มหลงในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะหลงคารม หลงอะไรอ่ะเขาเรียกความรุ่มหลง หลงในกิเลส หลงในตัณหา หลงในใครบางคน ซึ่งคนที่เคยเป็นความลับกับคุณ รักในความลับ มีความลุ่มหลง มีความรุ่มร้อน คิดถึง แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่อาจ มันพัฒนาไปได้ยาก มีใครคนหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ความรักที่ ที่มันไม่สามารถที่จะ ที่จะส่งตรงถึงกันได้นะคะ อย่างความเหนื่อยล้า ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากเห็น อยากรู้ ไปอยากส่อง แต่ไม่ แต่พอส่องแล้วไม่สบายใจ ความเครียดจิตตก อาจจะเกิดความกัดกุ้มในใจขึ้นมา อ่ะ อ่า แล้วยังไงต่อ คุณเป็นยังไงอีกคะตอนนี้ อยากจะอยาก อยากจะเก็บใครบางคนไว้ในใจ มีใครคนหนึ่งที่คุณอยากจะเก็บเขาไว้ อยากจะมีเขาไว้ในชีวิต ยังกักแต่ตัวเองก็ยังเก๊ก เออ ประมาณว่าชอบเขานะ อยากสานสัมพันธ์ต่อนะ แต่ฉันก็จะนั่งนิ่งๆเฉยๆของฉันแบบนี้ ไม่บอกความรู้สึกในใจที่แท้จริงให้ใครได้รับรู้ ไม่บอกว่าตัวเองรู้สึกยังไง คิดยังไง อยากมีเขาไว้ มันดูเสียฟอร์มมากๆประมาณนั้น อ่ะ โอเค คนที่เลิกกันไป ทำไมเลิกกันล่ะ เออ ทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมถึงเลิกกันคะ ทำไมถึงเลิกกัน The Hangman คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คุณคุยกับคนที่เด็กกว่าหรือเปล่า ทำไมถึงเลิกกันเหรอ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยาก จริงๆ คุณรู้คำตอบนะ คุณรู้ด้วยว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คุณรู้ด้วยว่าเขาต้องการอะไร เขาอาจจะเดินจากคุณไป เขาเทคุณหรือคุณเทเขา แต่ความรู้สึกของคุณยังเป็นความรู้สึกที่ ที่อยากหลุดพ้นน่ะ คุณยังไม่อาจจะหลุดพ้นออกจากใครบางคนได้ รู้สึกถึงความชอบ แต่ว่าถึงจะชอบมากแค่ไหนก็ต้องปล่อยไปตามกรรม ประมาณนั้น King of Cup เป็นลักษณะของคนที่นิ่ง ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึกเก่งมาก คือนิ่งนิ่งนิ่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณนั่นแหละ อยากได้ไหมก็อยากได้ แต่ก็ไม่อยากทำอะไร ก็ไม่อยากพูดอะไรออกไป ก็ไม่อยากให้ความหวัง ก็ต้องคิด คุณอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ พยายามตัดอกตัดใจตัดจากความรู้สึกนี้ ทำไมเลิกกันเหรอ ใครบางคนเท คุณเทเขาหรือเขาเทคุณก็ได้ คุณคิดถึงเขาไหมคะ คุณคิดถึงเขาไหม คิดถึงสิ Six of Cup ว้าว ว้าว เป็นความคิดถึงหรือตอนนี้ใครบางคนได้กลับคืนมา หรือคุณอาจจะนั่งคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา คนที่คุณคบอาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กกว่าก็ได้ คุณเด็กกว่าเขา หรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ความคิดถึงส่งตรงไปถึงไหม The Emperor แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มีอีโก้อะเป็นคนที่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะ จะคิดถึงแค่ไหน จะอยากคุยแค่ไหน จะอยากง้อแค่ไหน หรือต้องการแค่ไหน คุณก็จะพยายามนิ่งและควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของคุณอะเพราะว่าคุณไม่อยากจะมีความรู้สึกในใจของคุณไม่อยากจะจะ เขาเรียกว่าไม่อยากจะเอาใจ ไม่อยากจะเอาตัวเอง เอาใจของตัวเองอะไปผูกพันอยู่กับใคร มันทำความผูกพันนั้น มันสร้างความเจ็บปวด ความผูกพันนั้นมันทำให้ชีวิตคุณไม่ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ มันเป็น toxic เออ มันเป็น toxic ประมาณนั้น คุณเลยเงียบๆ นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วก็วางแผนกับชีวิต อาจจะเป็นสิ่งที่เดิมๆ ซ้ำๆ เดิมๆ อะไรที่เกิดขึ้นเดิมๆ มีมีสิ่งเดิมๆ นะคะ ในชีวิต พยายามมองย้อนไปถึงอดีตที่ผ่านมาเหมือนกัน คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจ อะไรที่อยากได้แล้วมันไม่ได้ ก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้ ถ้ามันเจ็บไม่เอาก็ได้ จริงๆอยากได้ไหมอยากได้ประมาณนั้นนะคะ โอเคไหมอ่าสำหรับคุณมีอะไรอีก สำหรับคุณ อยากกลับไปหาเขาไหมคะ อยากกลับไปไหม กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง Four of Wands The Tower เพราะว่าความมันพังกันไปแล้ว มันเลิกลากันไปแล้ว แต่ความต้องการนั้นยังมีอยู่ คุณปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามทิศทางที่คุณที่ที่มันควรจะเป็นที่มันควรจะเป็นชีวิตเรามันไปจะเป็นแบบไหนก็ปล่อยให้มันไปตามทิศทางนั้นประมาณนั้นนะคะ คุณมีความใจร้อนอยู่เหมือนกันนะ ยอมหักไม่ยอมงอ บางครั้งดูความเป็นนิ่งเฉย คุณอาจจะเป็นคนชอบสั่งคนอื่น ชอบ control คนอื่น ชอบแบบให้คนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่คุณต้องการ ถ้าคุณอยากทักคุณก็ทัก ถ้าคุณอยากรักคุณก็รัก ถ้าคุณอยากไปหาคุณก็จะไป แต่มันไม่มีอะไรที่จะมาทำให้คุณน่ะทำตามที่คนอื่นต้องการได้ โอเคไหมอ่ะ ไฟจ๋า เมษ สิงห์ ธนู ไปกันที่เขา ไปส่องเขากันบ้าง ไปดูซิชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูซิ เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงเนี่ย กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึงเช่นเดียวกันนี่ไง เป็นคนที่เด็กกว่ายอมหักไม่ยอมงอเหมือนกัน สามถ้วยเขาเคยอ่ะเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน เขาอาจเขาอยากทักคุณมานะ อาจารย์มองว่าเขาอยากทักคุณมา และการทักทายนั้นอาจจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในสิ่งที่ค้างค้างคาใจนะคะ แต่ว่า The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม แต่ว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกันนะ ยอมหักไม่ยอมงอ และมองทิศทางของความสัมพันธ์ว่าเขาไม่รู้ใจคุณอะเขามองแล้วเขาไม่รู้ใจคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร หรือเขาอาจจะส่งข่าวสารมาทักทายคุณ ไม่ว่าข่าวสารนั้นมาจากทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม เขารู้สึกมีความสุขกับชีวิตของเขา มีความรู้สึกกับกับอะไรใหม่ๆ บางคนจะทักทายมา บางคนพยายามหางานหาเงิน อยู่กับชีวิตโฟกัสกับเงินนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมล่ะ เขาคิดถึงคุณไหม The Death คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก The Empress The Empress คิดถึงไหม The Devil จ้า ตำแหน่งเขาก็ตำแหน่งคุณเหมือนกัน เขาคิดถึงมาก แต่ความคิดถึงนั้นน่ะ มันมองแล้ว เขากลัว เขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะกลับไปยืนอยู่จุดเดิม คือสิ่งที่มันจบไปแล้ว มันก็ไม่อาจกลับคืนมาได้แล้ว อยากเดินหน้าก็อยาก อยากกลับมาคุยก็อยาก แต่ เขามองไม่เห็นประโยชน์หรืออะไรเพราะความสัมพันธ์นี้ ถึงจะกลับมาคุยถึงจะมาทักมาทายแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อาจจะกลับมาดีดังเดิมประมาณนั้นเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ เขาส่องคุณอยู่นะ เขามีคนเข้ามานะ ในความสัมพันธ์ชีวิตเขามีความสุขดีแต่เขาไม่เลือกหรอกค่ะ โฟกัสที่ครอบครัวคนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวโฟกัสที่ครอบครัวตัวเองเป็นหลักโฟกัสสิ่งที่เป็นจริง ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะมีแต่ความมีอีโก้เยอะกว่าเขาเข็ดกับความรู้สึกที่ที่มีกับคุณเหมือนคุณทำให้เขาต้องเจ็บปวดหรือคุณทำให้เขาต้องเครียดทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นบางทีในความคิดของเขาเนี่ย การที่เขาอยู่โฟกัสกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวทำอะไรก็ตามเพื่อครอบครัวน่าจะเป็นหนทางเหมือนพยายามหาอะไรมาดึงจิตใจของตัวเองให้ไปข้างหน้าแล้วก็คนคนนี้ก็ค่อนข้างจะอีโก้แรงด้วยมีความมุ่งมั่นมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นประมาณนั้น เออเขาอยากกลับมาไหมคะ เขามีคนใหม่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจ เขาอยากกลับมาไหมตรง การเริ่มต้นใหม่ to น่ะ มีสองเหรียญสองสองเหรียญกับ Two of Cups love love ในใครบางคนอาจจะได้กลับมาทักมาทายกันอีกครั้งแต่การกลับมาทักมาทายก็ยังสร้างความหนักใจยังไม่โล่งยังมีความยังความคิดยังไม่ตกผลึกสักเท่าไหร่ยังตกตะกอนแห่งความรู้สึกที่ว่าการกลับมานั้นเริ่มต้นใหม่นั้นมันจะดีเหรอมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะมันอาจจะเป็นทุกข์ก็ได้นะแต่ถามว่าอยากกลับไหมบางทีก็เขาก็โดนเยอะโดนมาเยอะเจ็บมาแยะจน จนบางครั้งเนี่ยใจของเขาเนี่ยอยากมีคุณก็อยากไม่อยากมีคุณก็ไม่อยากประมาณว่าถ้ากลับไปเดิมไปอยู่ณจุดเดิมๆสิ่งเดิมๆหนังสือเล่มเดิมเปิดไปกี่หน้ากี่หน้าคำตอบก็คือเดิมจุดจบก็คือจบแบบเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาโฟกัสกับงานค่ะคนคนนี้มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการงานค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบมีมากทีเดียวแต่เขาเป็นคนฉลาดนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นนักโหราศาสตร์ก็ได้เป็น The Magician เป็นคนที่สามารถพูดจาน้าวโน้มจิตใจคนได้ดีการเริ่มต้นใหม่กับงานใหม่ๆการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่ยังคิดถึงและยังอยากกลับมา ขออีกสักใบหนึ่ง กับ The Emperor ผู้นี้ค่ะคุณอาจจะคุยกับราศีเมษนะคะ อ่าโอเคงั้นไม่มีอะไรแล้วก็แค่นั้นถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับยังรักคุณอยู่ Two of Cups Love Love รักกันชอบกันแต่ในความสัมพันธ์มันปันเป็นไปไม่ได้จริงโอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ให้อาจารย์ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อาจารย์กดหลายทะหลายทีแล้วไม่รู้มันเป็นอะไรรีโมทอาจารย์ซื้อมาใหม่อีกตัวหนึ่งก็ยังเป็นนะ เดี๋ยวนะ ขอลองดูก่อน